บ่อยากเปลี่ยนไปไหนดิ
มาครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เอาครับ
มื้อนี้เสนอเมนูต้มหางอึ้งโอ้ยบ่แม่นต้มหางหมูโอ้ยเว้าผิดโอ้ยนี่พี่น้อง โอ้ต้มโอ้แกงโอ้หัวหน้าอัน อันหัวหน้าไอ้
อาทิตย์
บ่แม่นเพจเพิ่นล่ะเนาะเฮาต้องเว้าเพจเพิ่นแหมอ่า
เบา
เกษตรไร่นาสวนอิสระบ่เหรอ เกษตรอิสระไร่นาสวนพี่น้องโอ้ยว่ามันก็ต้องมีเว้าคำๆเนี่ยพี่น้องเพิ่นยังสิจำได้นะครับอ่าตอนนี้เพจเพิ่นกะผู้ติดตามอะไรหลาย
สามร้อย
สามร้อยแล้วครับเฮ้ย
เพจนั่น
ไว้ไว้เมื่อเราสิว่าเมื่อเรานี่เพิ่นกินข้าวว่าว่าทุกคนกินน้ำอยู่พี่น้อง
สองร้อย
อ่าขาดอีกสองร้อยเท่าไหร่ปะ
ขาดอีกสองร้อยห้าสิบก็จะได้
สามร้อยของของของปลานี่หนุ่มหนองคายด้วยอย่างเฮ้ย
บ้าบ้าน้องคาย
บ่าวหนองคายเนาะครับผม
เป็นพันอยู่เนี่ยค่อย
อ่านี่ครับบ่าวหนองคายเด้อพี่น้องเด้อติดตามปลาเพื่อนเนี่ยนะครับมาแท็กสอง
ได้พงเว็บพงเว็บ
เอาละพี่ของแท้เพื่อนมาแล้ว
สวัสดีครับดาวรุ่งฮุกซูเมมมาแล้วเด้อ
เป็นไงพี่น้อง เบาทุก
ไอ้พงแบบพงแบบ
เออนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ อยู่
ค่าอะไรเด้อเนี่ย
อยู่ไรบ่แม่นอยู่ไรไหมอยู่อยู่สวนดอกไม้นี่มีอยู่สามเพจสี่เพจแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามพวกไอ้เพิ่นนำนะครับ เข้า
น้องว่าวอิสราเอลเด้อ
อ่าน้องบ่าวอิสราเอลนะครับอันนี้
เพจใหม่
บ่าวหนองคายนะครับแล้วก็อันนี้
นะ
เกษตรอิสระไร่นาสวน
ใส่เกลือคลุกเลยนะโอ้ใส่เมลเลยนะ
เอ้าหมดมุกระบาดนี่
สมเขียวหวานตัวเนี่ย
หัวหน้าพงเว็บเอาคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งนี่นะจะคำ
คำนี้ตัดตีบนะ
ทำยังไงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
ยังอ่ะเนี่ยมันบ่หัวหน้า
โอ้ยนี่แหละ
สับปะรด
สับปะรด
แกงไอ้สมเขียวหวาน
ปั้นข้าวใหญ่ๆไหม ดีแค่นี้
เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง อ่านี่แม่นเนาะ
มา
บ่มีอ่านี่บ่ เออนั่นเลย
คำนี้ตัดตีบ
ทำไงแบบด้วยพี่น้องเออ
โอ้ยนี่ละไฮไลท์พริก
ตอนเฮ็ดบ่เป็นคือมันดอก
อ่าพริกเมเจอร์อยู่นี่นะครับผมเอานี่พี่น้องเอ๋ยนี่ละตุ้มโฮมกินข้าวแรงพี่น้องนะครับ อ่า ก่อน
พี่น้องเด้อมาเบิ่งคนแบบ
นี่ ปลาทุนครับเพิ่ง ไปฉีดยามาพี่น้องมาประเทศอิสราเอลนี่ หลีกเลี่ยงบ่ได้คือการฉีดยาเลยพี่น้อง ต้องได้เจอกันทุกคนนะครับ
โรคมันระบาดแล้วพี่น้อง
อ่าแม่นบอก
โรคโรคโรคมันระบาด
แม่นบอกครับ
รู้สึกสิเป็นบ้ากัน เกือบทุกคนแล้วล่ะ
นั่นแหละครับผมเนาะก็ให้สู้ๆคือเก่าแหละครับพี่น้องเอ้ยนะครับได้มาแล้วสู้คือเก่านะครับ
โทรศัพท์ได้ให้ของ
อ่าถ้าเจ้าของเว้ากับเจ้าของนี่ละนี่ละนะครับผมฝากติดตามพวกไอ้พวกทรายเพื่อนำนะครับ เพื่อนกำลังเห็ดเพจนะครับหนึ่งเพจ ไอ ไอพงเว็บเอ้ยผมแม่นซื้อเพจเพื่อนบอกว่าไออิหยังเหรอ
น้องเบาน้องบ่าวอิสราเอลจะเปลี่ยนเป็นพงแบบอยู่หกเดือนกัน
ครับ อ่าน้องบ่าวอิสราเอลนะครับแล้วก็เพจไอ เกษตรอิสระไร่นาสวนอีกหนึ่งเพจแล้วก็อีกหนึ่งเพจ ปลาเพื่อนพูดนะครับ เสื้อแดงนะครับบ่าวหนองคายนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสกลเข้าไปติดตามเพิ่นนำในเด้อครับพี่น้องสิได้เห็นคลิปม้วนๆนะฮะนะครับ อยู่ป่าตรงไม้เฮา
เอาพงแบบพงแบบพงแบบสู้
อ่าสองรอบครับวงแวบ <laughs> สุดยอดนะครับ รู้สึกว่า เอฟ ซี สิมักอันไอพงแวบนี่นะแม่นบ่เห็นมีคอมเมนต์หลายอยู่เด้อ่าโอ้ยของแท้ดีว่าไอพงแวบนะครับผม
ไอ้พงแบบคิดฮอดทุกคนเด้อพี่น้อง
น่า
แต่ว่าโลกเก็บไปเบิ่งเบิ่งเนี่ย
ลงคลิปนี่แม่วันนั้น
พงแบบขายเห็ดโอ้เลยได้ลงอยู่สองมือมาเนี่ย
บ่
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้พงแบบสิลงอยู่มาเนี่ย
นะโอเคครับ นี่คือวิถีชีวิต
อย่ามาเด้อมาเนี่ย
แรงงานไทยในประเทศอิสราเอลของเราได้อพี่น้องเด้อครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ได้ได้เลย